เนื่องในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะที่พวกเราเป็นลูกเสือและเนตรนารี เราจะบำเพ็ญประโยชน์เพื่อเป็นการเทิดไท้องค์ราชัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา มีใครเสนอกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์บ้างไหมคะ
เราจะอำนวยความสะดวกในการรับเพื่อนๆน้องๆตอนเช้า
มั่นคง เพื่อดำรงโรงเรียนไว้ให้เด่นดี
เราจะช่วยคุณครูดูแลน้องๆ ตอนรับประทานอาหารกลางวัน
ดอกไม้เบ่งบานงามหลากสี สีเขียวคือสัญลักษณ์แห่งความดี สีเหลืองมีคุณธรรม
เราจะช่วยเก็บขยะที่ร่วงหล่นและไม่ลงถัง
วิชาการ คือปฏิญาณของเราชาวมหาวงศ์ เล่นกีฬา
เราช่วยรดน้ำต้นไม้ได้นะ
เราจะช่วย กวาดที่เข้าแถวของเพื่อนเพื่อนน้องน้อง เพื่อพื้นจะได้สะอาด
งั้นเดี๋ยวเราจะช่วยถูพื้นนะ จะได้สะอาดขึ้น
ศาสนา และพิทักษ์สถาบันกษัตริย์
ตรงจุดผู้ปกครองนั่งรอเราช่วยจัดเก้าอี้นะ
รวมพลังสติปัญญาพิสามัคคี เรามุ่งทำดีพัฒนามหาวงศ์
พวกเราไป ดูแลห้องสมุดกันไหม จะได้ไปช่วยน้องๆอ่านหนังสือ น้องๆจะได้อ่านหนังสือออก
เหลืองเรืองริ้วโบกปลิวไสว ดุจดอกไม้เบ่งบานงามหลากสี สีเขียวคือสัญลักษณ์แห่งความดี สีเหลืองมีคุณธรรม
พวกเราลูกเสือเนตรนารีสามารถบำเพ็ญประโยชน์ได้ทุกวันทุกโอกาสเลยนะ
ใช่ใช่ พวกเราทำด้วยใจ ดังคำปฏิญาณตนข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ